เฉลิมพระชนม์ มงคลวาน กาลสมัย ร้อยดวงใจไทยทั้งชาติประกาศผล วอนเทพไทยทุกชั้นฟ้ามาช่วยดล ฉลองชัยเฉลิมชนมงคลปี ขออำนาจพระไตรรัตน์ฉัตรชีวิต เทพสถิตทั่วฟ้าทุกราศี ประสาทพรอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยฤทธี พระราชินีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายธนงศักดิ์ เย้าเชื้อง นายกเทศมนตรีตำบลคลองเต็ง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ เทศบาลตำบลคลองเต็ง